อุ้ยเห็นลงมา
ว่าเอแน่เลย
อืมน่าจะเอ เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวดูมิดเดี๋ยวดูมิดให้
บีบีบี
โอเค
อุ้ยหัว
ไล่
ไอห้าสิบเก้าเลยนะ
โอเคยังได้สอง
Spike down B. Spike planted.
อุ้ยเลน่า
Last player standing.
เลน่าเถื่อนจังวะ
เพื่อนเพื่อน
ไม่ไหวไม่ไหวเลือดเลือดน้อยไป
เข้าใจผม
สวยละ
เลน่าเถื่อนจัดนี่กูบอกแล้วทุกท่านที่ผมบอกพยายามบอกว่า
That Viper is so hateful.
Ah, yeah.
เติมพลัง เดี๋ยวเล่นมินให้ ได้ยกทัน
เนี่ยตกใจ
เล่น
Spike planted.
โอ้ตายแล้วเหลือสามตัว
Dropping a smoke.
อุ้ยเฮียทะลุประตูเข้าหัว
Last player standing.
โอ้
สวยแล้วสวยแล้วโอ้ยเปิดเจอเทพสงคราม
พูดจากใจเลยว่าน่ากลัวมาก
ลงมาจูตีเออเทพสงครามลงมาแล้ว
กูก็เกลียดเทพสงครามจริงๆเลย
ดูดิแต่ละตัวยิงโบ๊ะโบ๊ะเทพสงครามเอ้ยอย่าใจฝ่อดิเพื่อนมันก็แค่สองลาวแล้วก็จะเป็นสามลาวเออเทพสงครามนะครับ เอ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 ลงเอลง
อุ้ยไอ้เหี้ย
คม คมกิ๊บ
มิดเต็มเลย โอ้โหไม่ตายด้วยเข้าหัวไม่ตาย
ไปไหนเอไหม
บี
ขออนุญาตย่องครับ ทำไมมันคมจังวะ
ผมจนเสียวตูดเลยเหี้ยแต่ละตัว
Spike planted.
ไอ้เหี้ยคมคมจนกูร้องอ่ะ
Last player standing.
หนึ่งสี่เหรอ
อืมมีวางแผนเรียบร้อย
ฮะแน่รู้เยอะไอ้เหี้ยไปแล้ว
save ก็ได้
อืม save ปืนเนาะ
save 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 รอเก็บตูด
อย่าอย่ามาอย่าวิ่งมาเฮ้ยเฮ้ย
ดูซ้ายดิ โอ้ไปนู่นหมดเลย
อืม
Killjoy, don't overthink it. Sometimes you just need to hit them with explosives.
กูว่าไม่วัดเลย
วัดยากวัดยากรอรอเออรอดีกว่า
รอแม่งเข้าใจ
เดี๋ยวช่วยบีเดี๋ยวช่วยบี โอเคครบไปละ
You want to play? Let's play.
กลัวไม่เต็ม เชื่อกู
เออะ
ไม่รู้
ว้าว
สโมองมิดเหรอ
ระวังระวังเสี่ยงไอ้เหี้ย
อืม
เวทเพย์ว่ะเวทเพย์
เอ๊ะ
กูไม่ไปก่อนนะ
อืมอืม
กูไม่ต้องไปแล้วแหละ
โอ้ยทำไมไม่เข้าหัววะ
โอ้ต้องไปครับ
เย้ย
One enemy remaining.
โอเคได้อยู่
Couldn't just be friends, huh?
ไอ้เหี้ยยิงเหรอ
นี่กูยังแต้มศูนย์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 อยู่เลยศูนย์ สาม ศูนย์
Now we start a winning streak of our own, aye?
คิวจอยเป็นตัวที่เปลืองเปลือง
สวยแล้ว
skill มากกว่า ไซเฟอร์
อืมแต่ถ้าแต่ถ้ากันได้ก็สบาย
ทีมมันไม่มีตัวป้องกันเลยอ่ะ มีไอ้นี่ตัวหนึ่ง ว่ามาแน่นอนตานี้
เนี่ยเดี๋ยวดูดูไม่ทัน แต่ไม่อยากพีคว่ะตอนนี้แบบรู้สึกมันคมมากอ่ะ เอว่ะ
ไม่มีคำว่าไว้ใจกูอะเฮ้ยเสียงมันใกล้จังวะเราต้องไปกัน
Spike planted.
Ground. Enemy kill. My ult's ready.
เฮ้ยได้
Ugh. Blocking sight.
One enemy remaining.
มันอะไรมันไลอัพมันไลอัพ
ได้ครึ่งหลอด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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
Swarm, gr- swarm grenade out.
Oh,
Reloading.
was that important?
คม เอ๊ะเอ๊ะเสียงใคร
Don't stress if I die. It was great knowing you all.
มาละใจมาใจมา
กูยังศูนย์สามศูนย์อยู่
เฮ้ยรอมันไปตีดีบีเดี๋ยวได้แน่นอน ยับ
ได้ก็เฮียมึงเห็นแต่ช็อตไหม <laughs> ช็อตเทพเจ้าทั้งนั้นเลย
อืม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 
Get out of my way!
น่าจะบี
ลายลายลายบีลายบี
Careful mid.
เอ๊ะ
อุ้ยมันดัก
Spike planted. One enemy remaining.
เทพเจ้าทุกตัวเลย
เซิร์ฟ
แต้มกูบาทสุดอะน่าจะบวกได้ไม่เกินสิบอะ
มามามา ใคร
Defuse the spike.
Thank you.
โหวตแต้มให้มันไม่ขึ้นจอเหรอ
My ult is ready.
ไม่ขึ้นเหรอ
No night for you, wee man.
ยังไม่ได้ทำแม่มึงได้ทำแบบเพลง
เออ
Woo! We got this.
เดี๋ยวเราต้องไปดู
พร้อมเพย์หรือเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบโหวตโหวตแต้มใน TikTok เปล่าแล้วมันไม่ขึ้นเหรอลองไปดูแต่จริงๆอยากเอาระบบให้ของขวัญออกมากเลย <laughs> ไม่อยากได้
แค่อยาก stream
เออแค่แค่อยากแบบมีเพื่อนคุยไม่แบบบางทีแบบเกรงใจเงี้ยเกรงใจคนให้
Hold those angles.
เกรงใจคนให้ของขวัญแค่เข้ามาดูก็โอเคแล้ว
<laughs> เอเหรอไลเอเหรอ
อืมไม่รู้ <laughs> เอปะละจู เออไม่เอาไม่วัดไม่เยี่ยมไม่วัด ไอ้เหี้ยเลยหน้ามันคมอ่ะ
ผมทุกตัวเลยโซว่าก็ผม
มีฮอมีฮอฮอวันฮอวัน
หอ
ฮอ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 เพลงมา จงจริงจงจงจริง เป็นไงนะบูมเห็น
อุ้ย
เห็นเห็นอะไร มันล็อกมันล็อกได้เหรอบูม
บี
Like I never left.
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
Last player standing. Spike planted.
Headshot.
โอ้ยเอ้ย
One enemy remaining.
โอ้ย
คม
มี line up นะมันมี ulti นะระวัง เนียนเนียนเลยเนียนเลย smoke เนียน smoke smoke smoke
Blocking sight.
smoke ก็ต้อง
Clutch.
สวย
Get out.
วู้
โอ้ย
วู้
เหี้ย
What? เป็นไง
ของแท้เท่
Damn, Dad.
ชอบป่ะเซ่
วะ ของแท้ของแท้ของแท้
อย่าตัดตัดลง
ตานี้
TikTok ได้เลยเมื่อกี้
ตานี้กู ตานี้กูโง่ สัส
add source เพิ่มชื่อเกม Capture อ่าโอเคบูมเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำดู ช็อตเมื่อกี้ตัดตัดลงได้เหรอฮ่าฮ่าดิ ก็บอกแล้วให้เล่นดูอยู่ เออเล่นได้แต่เจ็ตอ่ะ
No peeking.
เอาอีกแล้ว mid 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 ดู mid ดู mid
มิดมิดมิดสองตัวมิดทูมิดทู
เฮ้ย line up B line up B
One down.
เอางงใส่เมืองไอ้เหี้ย
Drop in a smoke.
เฮ้ยเข้าแล้วบอกเดี๋ยวผ่านสโมองไป
Reloading.
ไม่เข้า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 มึงดูมึงดูมึงดู
โอเค
aimbot เองได้เลย
โอเค
Spike down mid.
ไปดาว mid ดูดู spike ไว้
ไม่ได้
อย่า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 ดัน
ไม่ได้นะ
แงนเดินไวเกินมันได้ยินเสียง slow slow slow
นี่กูอยู่บนกล่องนะ
No peeking.
Thirty seconds left.
Here.
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยมาไงวะ
ไปดูเอไปดูเอ
โอเค
ไปดูเอไปดู
เสียงอยู่บีนะโซว่าอยู่บีเมื่อกี้
ระวังมันวิ่งฉีกเข้า
Ten seconds left.
บีบีบีเอ้ยเอ ปล่อยได้
ไม่ทัน
ทันไหมวะไม่ทันไม่ทัน
มันไม่ทัน
ถ้าหน้าจอไม่ขึ้นให้เรียก layer game capture มาเป็นหน้า
อืม
สุด
Vibe check, we feeling good?
เมนู Bring to front อ่า
Hope so, hope so.
ได้ได้ได้ โอ้ยแม่งใจหายแวบเลยเมื่อกี้
เดินผ่านไปเฉย
<laughs> ไม่แล้วกูยืนกูยืนอยู่บนกล่องเนี่ย
เดินเป็นเพื่อนเลย
Here.
มันมันเดินมาตอนไหนหรือหรือว่าอยู่นี่ตั้งนานเราไม่รู้
Here.
<laughs> ไอ้เหี้ยมันพลิกไปยิงเพื่อน ไอ้เหี้ยอย่างฮาเลย
You want to play? Let's play.
โอเคกูว่าเอ
ใครเล่นกับมึงก็เล่นไปเลย
เฮ้ย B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  วัน B วัน B วัน
โอเคกำลังไปฟุย
B B B
กูพีกูพีกลางไม่ได้ไม่รู้ว่า
ไลอัพ B ไลอัพ B ไลอัพ B
คาร์บอก
ไม่ ตรงนี้ตรงนี้
โอเค เพื่อนล็อกอยู่ สวย
Okay.
สวย
มันมีตัวเจ็บมันมีตัวเจ็บอ่ะ
โอ้ ไปไปเอคน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โกเอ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 สู้
เสียงกลางเสียงกลางเสียงกลาง mid one mid one เสียงเสียงบน mid โอเค
อุ้ยไม่ตาย
Chamber อยู่ไหน
Thirty seconds left.
เห็น Chamber ปะ
ไม่เห็น
Chamber อยู่ไหน
One enemy remaining.
ระวังระวังกัน
อืม
ระเบิดอยู่ที่ Chamber แน่เลย
ใช่ใช่เมื่อกี้มันกูได้ยินเสียง A นะ
ก็เอ
นี่ไง
สวยกูไม่ทำพี่ใหญ่ กูศูนย์หกเดียวตอนนี้
We played. You lost.
<laughs> เอ้ยมันก็มันก็
ได้ตัว
มันก็ตีเข้ายากอยู่อะ
I'm amped. Let's go.
drop ได้ drop ได้
ตีเขายาก
I got things to do.
แต่กูก็ขึ้นยากเหมือนกัน
อ๋อฟุยฟุยเม็ดเอ้ยฟุยขอมาขอมาตังกูตันละ
เหรอ
ตังกูตันคอม โอเค นี่มัน ไม่กล้าเล่นกลางแล้ว ใจใจใจมันใจมันไม่ได้ละ เดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเราเล่นพีกช้าก็ได้ กลัวมันล็อกกลางไว้อะ สแกน โอ้ยฮอวันฮอวัน
เอเหรอ
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Swarm grenade out.
ค่อยๆเลย
Turret destroyed.
เข้ามาแล้วเหรอ
One enemy remaining.
แตก
สวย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 เนี่ยคิวแรกมาแล้ว คิวสองเดี๋ยว
ดูก่อน อยู่ไหนวะ
เย่ โอ้ยสวย
สวย
Okay, who's got the snacks?
เสียวตูดเลย
Is everyone's tech still working? Double check it, please.
ทำไม ไม่มันแถบกูมันไม่วิ่งหาวะ
อืมดีแล้ว ไอ้เหี้ย มึงว่าถ้ากูเล่นกูจะได้ปะ ใช้อันติไปใช้อันติไปเล่นอะใช้ใช้อันติไป
เล่นไง กลางอ่ะนะ
เออ
มึงคุย
<laughs> มันได้สักตัวปะ หรือตาหน้าละตาหน้า ไม่อยากวัดฮออะใครใครวัดฮอได้บ้างอะ
Here.
ไม่มีอะกูมึงให้โอดินวัดฮอมึงฆ่ากูดีกว่า
<laughs> ไม่ง ฝีมือไม่ถึงหรอก
แค่เห็นว่ามันมีก็พอแล้ว ไม่ต้องวัด
Spike down A.
ได้ตัว
Blocking sight.
เจ็ดแม่อันตีก็ด้วย วาย ช้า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 
One enemy remaining.
ช้านะ อยู่นี่มุมอยู่มุมนู้น
ฮู้ฮู
Looks like I was the strong
้ ฮู้ ฮู้
ในสวน
ลัคกี้บร
Last round in the half.
My ult is ready.
ไอ้เหี้ย โคตรสวยเลย
Didn't care how you do it, just spend all your money.
เรา ไม่มีตัวเช็คเลยใช่ไหม
Maybe buy a short ear.
ไม่มีเอ้ยมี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 เกโก้มีเกโก้
มันมีแจ็คโก้ ตอนนี้กูต้องใช้อันตีแล้ว มันเข้าไหนบอกกันนะกูวิ่งไปใช้อันตี
ได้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 เหี้ยโคตรลัคกี้เลยเมื่อกี้
Let's go!
ไลน์อัพบี
เอไม่มี กลาง เอโบเอโบ
Grenade!
อย่ามาหมดอย่ามาหมด
Dizzy's up top.
Reloading.
สวยเฟ้ย
That's done.
อะ
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Like I never left.
Satchel out.
มันยังยิงกูโดนอีก
Reloading.
ตัวเต็มหน้ามันเยอะแยะยิงกูโดนอีก
Switching sides.
จ่ายมาเว้ยจ่ายมาแล้ว
Anyone have any splints? I may have jammed my fingers.
ไม่ได้แช่อันติด้วย
Multiple fingers.
ไอ้เหี้ย
มันมีแค่แชมเบอร์กันตีง่ายอยู่มั้ง Back go back go back go back go
กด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 อะไรก็นะที่เอาไว้
ฮะ
ที่เอาไว้โชว์
I will smoke
ปืนอ่ะ
here and here if A.
อะไรนะเฟยกด Y เหรอ
ที่เอาไว้โชว์ปืนอ่ะ
I'm here to stay.
Y Y กด Y
ชอบสีเหลืองนะโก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 
Here.
ไหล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 
Right here.
Bomb buddy out.
Here.
ขวาขวานะ
Reloading.
Here.
Grenade! Satchel out.
Dropping smoke.
Multiple enemies A.
Spike down A.
ไม่เข้า
Get out of here.
เออแดดติด
No more sofa. One enemy remaining.
สวยเฟยสวยเฟย
Last player standing.
โอ้ครับ
Anticipated.
Nice.
Let's go let's go
ในสุด ในสุด
ありがとうありがとう
โกเซมา <laughs>
ありがとうございます
ในที่สุดกูขึ้นมาอันดับสามสักที
ไอ้เหี้ยมันยิงกันอยู่สองคนอะเกมนะแต่ว่าเกมบุกตีไม่เข้าเลยอ่ะ
โก้โก้
กูกูตีไม่เข้าเออ
โหยากสัตว์
Alarm bot out.
กลัวปืนนี้มาด้วยอ่ะ <laughs> ตกแล้วเหี้ยนะ Let's go let's go
Placing alarm bot.
ไม่ขึ้นละแมวลงเลยไอ้เหี้ยเจอปิ้วปิ้วกูลงเลย
I'm smoking.
Dropping smoke.
No charges left.
Satchel out.
อ้าว
Satchel out.
ไปไปไปบินไป
ไม่ใช่กูแดนไม่ทันเมื่อกี้
Reloading.
เลยไหมวะ
Blocking sight.
เลยอยู่พอดี
Multiple enemies mid.
เอ้ยเหี้ย
เลย
เดี๋ยวมันดอเดี๋ยวมันดอเดี๋ยวมันดอ
ไม่เป็นไรกูมีกูมีกูมีหมุนกูมีหมุนกูมีติ้วติ้วกูมีติ้วติ้วไม่ต้องรีบสโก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 
เหี้ยเอ้ย โอเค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 
Bye.
เล่นช้าได้กูมีหมุน ติ้ว
Stay down.
เลน่าโล ดู
One enemy remaining.
ดูเลือดไปแล้วดูเลือดไป แล้ว
Last player standing.
ดูดูเลือดไปแล้วดูเลือดไปแล้ว
Swarm grenade out.
ปิ้วยัง
ติ้วกันหนึ่ง
มันดันมานะระวังอ่ะอีกอันหนึ่ง
ติ้วกันสอง
ใจแข็งเปล่า
No time, no time.
ไปแล้ว
เออเออ
<laughs>
<laughs> พี่ครับไม่มีตังค์ครับตอนนี้
All right, homies.
ผมไม่มีตังค์ครับ
ปืนตกอ่ะ
We'll go again.
อืม ตาย
กูไม่
เสียเวลายิง
ขอมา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 
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
กูเอาของมา
โอ้ยรวยเหรอพี่
รวยจัดเลยไม่ได้ซื้อปืน
<laughs>
ขอมาเอาปืนขายปืนนี่ขอมาเออ
Need a drop. Thanks.
โอ้ยพี่รวยครับ เออ รอเก็บปืนก็ได้นะน่าจะตายตายเลย
<laughs>
พูดจริงๆน่าจะตาย
น่าจะตายด้วย มึงพูดเรื่อย
Time for a field test.
มาแล้วเต้แป๊บเดียวจะจบละกูก็เอาอยู่หัวแตก
<laughs>
ไม่กันไม่กันไม่กัน
Go get it.
อุ้ย
Spike carriers down.
โอ้โห
Spike down A.
เวงด้วยเนี่ย
บอกแล้วนะ บอกแล้วน่าจะตาย มันเดาดับมันเดาดับ
I have the spike.
Drop in a smoke.
โอ้ย
My ult is ready.
ร้านปิดแล้วเหรอเฟย
อ่ะ
เสียงเจนเหรอเมื่อกี้ใช่ปะ
ร้านเสร็จแล้ว ไม่ใช่เสร็จแล้ววันนี้เสร็จเร็วมากคนน้อยวันนี้เสาร์วันศุกร์คนน้อยมากโกบีโกบีโก
กูปิโก้เหรอ
อุ้ยอุ้ย
อร่อยเออ <laughs> อร่อยถูกใจ
Spike planted.
ยิงบอกเพื่อนซะอย่างนั้น
Have one of these.
One enemy remaining.
สวยสวยสวย
อุ้ย
Three.
อุ้ย
I'm still here, amigo.
โอ้ยวินเดียววินเดียว มาครับมาครับ
วินเดียวชนะวินเดียววินเดียววินเดียวมามีตังค์ไหมตอนนี้
มี
Match point.
Let's end this.
ยืม
มีระบบกู้ไหม
ยืม
<laughs> อ๋อฟรีขอปืนเดี๋ยวไอ้ที่หนึ่งที่หนึ่งให้ได้
Can I get this? Thanks.
มากูกูต้องวัดกับมันอีกรอบได้ไหม
Alarm bot out.
ส่วนตัวส่วนตัวเลยแต่ชอบวัดใช่ไหมฮะเสมียนนารีฮะ
เออ
Oh, shite, I lost my pet rock.
มัน ล็อกกลางหัวกูเลยเมื่อกี้หงายเลย
Bomb buddy out.
สวย
สวย
เหี้ยโอดินไอ้สัตว์ไปเหอะไอ้เหี้ย เออ
Go go B go B go B
จะพูดอะไรกูก็อ้า แม่งไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเพื่อนไปเพื่อน
เลิก
เลิกไม่ได้ก็เลิกเล่น <laughs> โอ้ยเหี้ยโดนว่ะ
ว้าว สโลสโลอุ้ย
Last player standing.
ตกใจ
เลิกไม่ได้ก็เลิกเล่น
เออฮูสแกนเห็นทุกอย่าง
That's a kill. Spike planted.
ถามว่ากลัวไหมไม่
โอ้ย
Back like I
โอ้ยเสก
<laughs>
ด้วยชิบหายแล้วพ่อกันมา
never left.
One enemy remaining.
เฮ้ย เฮ้ย
Refreshing.
You can do it เออ
โอ้
เฉียบปืนปราบเซียนไอ้เหี้ย
N T.
เอ็นติเอ็น
เอาง่ายๆเป็นปืนที่
ปืนปราบ
ไม่
No peeking.
ไม่ไม่เก่งก็เล่นได้
ปืนปราบ สัมภเวสี
สโมกไอ้โกฟนี่คือต่อต่อให้ตายยังใช้ได้เหรอ
ใช่แต่ว่ามันจะได้แค่ บริเวณที่
Their tech is only as good as their skill.
ที่ ครบตาย
อ๋อ
And there we have some beats.
ถือว่าสวยนะ
อืมมันก็เป็นเดือเป็นสโมกแบบ เดือเลยล่ะ
Placing alarm bot.
Here.
ขอขอขออันติ เราจะบินเข้าไปเลย ไม่เก็บตังค์ไว้ตาหน้าไม่ใช่หรอก เผื่อไว้เผื่อ เล่น
Roll for initiative.
เล่นเล่น safe เล่น safe
You want to play?
Bomb buddy.
Let's play.
My ult's ready. What's this?
เอาเปล่า
Ciao. My old ready.
ใจเย็น
ไป
มิดเข้า
Jet's grounded.
One enemy remaining.
มิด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 
ได้ได้ตัวเดียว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 เท่านั้นตัวเดียว
โฮ โฮ โฮ
อ้าว เริ่มไปเทียตัวดัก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 
เอา เดี๋ยวเกมไม่ตึงใช่ไหม
อุ้ย วิ่งสาดเลย
G G.
Attackers win.
G G guys, G G.
จีจี
อีซี่ easy เอา จี จี easy ดูดู
จีจี
ไม่ได้ยิงเองก็ดู
ตอนนี้มันว่ะ อยู่ๆเครื่องก็ติดอะ
ก่อนหน้านี้ตาที่หัวบวมไปเยอะ
ก่อนหน้านี้เดินสมองไหลอยู่ เฮ้ยบวก
บวกเท่าไหร่วะบวกนิดเดียว
บวกยี่แปด
เฮ้ยบวกยี่ยี่หกอยู่เยอะอยู่
เยอะเยอะ ชดเชยตามเมื่อกี้เหรอ
เยอะเยอะ